ทางบ่าวจันเนาะมาอั่นเป็นสะพานบุญให้
เออ ที่แรกว่าสิอยากได้อันยาแม่ธรณีแล้วบ่ทันเพิ่น้
โอ
ปีเพิ่นสิไว้หม้องใดเบิ่งก่อนแหน่
โป่งใหญ่
เออของใหญ่
อืม
เพื่อสิเห็นป้าอีกจักปีบัดนี้
อ่ะ อ่ะสบายดีแม่ป้าก่อนสบายดีเด้อสบายดีแม่ป้าพอลุงได้ชาวผู้พอลุงไปเลยผู้ไปแล้วไปสบายดีพอลุงกันไหม
เออสบายดีลูก บ๊ายบายบ๊ายบาย
แน่ อ่ะเดี๋ยวเมื่อส่งก่อนเด้อบัดนี้แล้วบ่แรงแม่มาเอาโชคชัยเด้ออ่ะพ่อก็สิไปทางใดทางหน้าบ่
นี่วัดทางนี้
ไปแม่นทางนี้แหละวัดย่างไปเลยบ่
ย่างไปแล้วไป
ไป สบายดีเด้อเดี๋ยวสิพาทางเอื้อยเพิ่นไปโลลงไปวัดก่อนไป
เออ ไป
ใช้เด็กน้อยเด้
นี่ทางไปนา
ซื้อทอมาใส่อีกวันนี้สองอันนะ
เออเอาท่อมาใส่เลย
อ่า ใส่อีกสองอัน
สองท่อนมันคือท่อนเดียวมันก็ชื่อกันเลยเนี่ยค่ะ
นี่สองช้อนมานี่พอดีให้มันวิทย์เด้ให้มันวิทย์อันนี้เฮา
พูดออกต่อค่ะ
เป็นดักแดนเพิ่นเด้เดี๋ยวสิเอาออกอยู่อืมบัดยามนี่นะใครแหน่มาถึงยามแล้งนี่โอ้ยไปใส่ออกมาได้แต่ห้องน้ำนั่น
โอ้เป็นเรื่อยไม้อย่างที่เนาะ
ไป แม่นสิได้เพิ่นเรื่อยไหม
ฟ้ามันนี่ก็ฮ้อนบ่แม่นของค่อยบัดนี้
แม่นฮ้อนไปไปก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นแลทางวัดกะ
น่าจะ
ไปย่างไปก่อนไปวัดอืมจักโมงเลยใส่ได้หมอน่ะลงมาแล้วบ่
มาเพิ่น
ฮะ
มาจะย่างออกมา
หากะย่างออกมาสิแลเลาะบ้านก็มีแต่คนนอนนาเด้เอ้ย
เออ
ไม่
มีแต่นกมีแต่นก
มีแต่นกแต่หนูนี่อันผู้ที่เราย่างเข้าไปหาเฮากินนี่ก็ได้เฮือนเรา
นี่ว่าไงเรา
แม่นแต่ว่าเฮือนตัวหนึ่งหลังหนึ่งมันอยู่นอก
เออ
ฮะของยมน้อย
เค็ดแก้วมากินนี่
นี่เด้มังยม
ว่าหมกใหญ่
อยากกินส้มอีก
บ่
บ่
โอ้จะแซ่บแท้
เดี๋ยวแซ่บ
บ่พวกหมกใหญ่
<laughs> อืมผู้ใช้ทางไหนยังบ่มาบ่หมอนะเออฮะ
เออเฮือนยายพองหนึ่งก้อย
หนึ่งก้อยอ่า
แม่หนึ่งก้อย
หนึ่งกอยโอ้มีกอยบ่ยามนี้ก็ได้
โอ้ยปล่อยอย่างที่เหลือละแบน
หึ แม่นปล่อยสิแล้ว
นี่มีลูกเลยเนาะแม่เนาะลูก
เด็กกำลังมาอันนั่นน่ะ แม่นติลูกเพิ่นได้นี่
โอ้แม่มันมาเนาะคือว่าลูกมันเกิดแล้ว พุ่นความดื้อของเพิ่นพุ่นพุ่น
<laughs>
คือคนนั้นแล้วเนาะ
เออ เป็นแต่แพงอะดิ
เออ
ไปไปลงไป นั่นแหละนี่เด้ทางอันที่เพิ่นเฮ็ดนั่นก็ได้
เห็นมาฮอดนี่หว่า
บ่เด้น่ะตัวหน้าเฮือนบ่ลีพู้
เออ
มันทางพู้ ตัวหน้าเฮือนบ่ลี โอ้ยผู้เชียงลมพึ่งพรึงอะเนาะ <laughs> พาเอื้อยเพิ่นลงไปเบิ่ง ที่ว่าเพิ่นได้เอามา อ่าสร้างไว้เนาะเอื้อยเนาะ
เออ
สร้างไว้
แถวนอกที่เขาเจ้าก็มาว่าอันดูดซ่วมอะ
มา
ว่า
มาคันเฮาอั่นเขาส่วนหลายบ่ค่อยเต็มดอก นะเด้เฮือนบ่ลี
เห็นแต่อยู่ในคลิป
เออนี่เด้เฮือนเลา นี่เด้ทาง อ่ะเดี๋ยวลงไปวัดกัน ใกล้สิฮอดแล้ว ที่นั่น
ฮอดวัดแล้ว
ทางก็ฮอดแต่หั้น
นี่ก็รถลีกได้สองคันเห็นเด้
แม่นเพิ่นเฮ็ดให้ได้สองคันเด้นี่
เออ
เพิ่นเฮ็ดให้ว่าหลีกกันสองคันแหละ
ลีกบ่ดีก็ตกลุบลงเลยนี่
แม่น คันไผบ่เก่งนี่ตกกลึบเลยติ
เออ
ไปจั่งใดก็ฮอดวัดดอก
นี่ทางไปนี้ก็ทางไปทางใด
พี่ๆภาษา
เออ
อืมเอาเบิ่งเฮาขออนุญาตติดเวลาจะเว้าจึงได้ยิน
โอ้
อืมไปบัดนี้ โอ้นี่เด้
เสียงดังฟังชัดเจนนะติ
ประตูโค้ง เออโดยเอาอ้ายสิได้ว่าเป็นจั่งใดดังบ่ว่าซั่น
<laughs>
อะไร
ก็ดังแล้วเนาะ
สิไปเบิ่งอันอันใดก่อนหรือว่าสิขึ้นกราบพระก่อนบ่
นี่ไปทาง ทางใดก่อน
เลาะเบิ่งก่อนบ่หรือว่าสิขึ้นเทิง
เออรอเบิ่งก่อนแล้วจั่งกราบพระ
โอ้ อาๆๆ อยู่ในนี่บ่สี่บ่
พระสี่องค์
สี่บ่ทางจวนน้อยอยู่ยะพ่อองค์หนึ่งอยู่ไสบุ ต้องถามยะพ่อเพิ่นได้ว่า ตัวอันกองหน่วยใดที่ว่าทางบ่จันทมาถวาย
เมื่อยแฮงวะ
ต้อง
<laughs>
ต้องถามยะพ่อเพิ่นได้จั่งรู้
เออ
เบิ่งเด้อ
มื้อนี้ก็เห็นแต่อยู่เทิงพู้นละกองก็ดิ
อ่า น่ะปิ้นเบิ่งดู
ก็มีตัวเดียวหั้นแหล้วสิมีสะ
แม่นบ่ ต้องถามยะพ่อก่อน เนี่ย
นี่ไปอยู่นี่ที่
ถามเบิ่งดูจิตให้ยะพ่อได้ว่ายะพ่อ
ก็ได้ นี่ถามเจอหน่อยก็ได้
เบิ่งเด้อย่างไปถามก่อน เบรกก่อนก็ได้ล่ะอืม โอ้ โอ้ ยาพ่อเพิ่นบ่อยู่ซ้ำเอื้อย
เออ
เพิ่นไปอั่นหยังแต่งแก้ โอ้ นี่เด้พาทางเอื้อยเพิ่น แม่นบ่ไปหาเบิ่งดูชื่อ
เออ
พู้นล่ะไปทางหน้าพู้นลูก โอ้ ไปปิ้นใส่รูปปั้น แม่นบ่ แม่นบ่รายชื่ออะ
แม่นแล้วเนาะ
โอ้ อ๋อๆไปๆอืม รูปปั้น
อาจินถ่ายให้แม่ได้ลูก
อืมอาๆๆอืมๆรูปปั้น
เลื่อมได้นี่
เลือกบ่
บ่ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่บ่
งามอยู่ได
หนึ่งสองสาม
อืม
มันเออ มันโคกประหวายพุ่นหลาย
อืม อันนี้บ่ของเอื้อย โอ
เออ
้
มีอันเอื้อดวงเข้าเข้าร่วมนำสองร้อยดอล
โอ้ อืม
ก็เลยใช้ชื่อเพิ่นนำว่าแม่ดวงใจ
ตอนนั้น ทางอัน ทางบ่าวจันเนาะมาอั่นเป็นสะพานบุญให้
เออ ที่แรกว่าสิอยากได้อันยาแม่ธรณีแล้วบ่ทันเพิ่น
โอ้ ก็ได้ได้
ก็
อัน
เออ ก็เลยได้อันนี้
อืม
โอ้เพิ่นก็บ่ทาสีให้อีกเด้อเนาะ
มันสีตายแล้ว แล้วพู้นแหล้วเพิ่น
เออ
มันแดดเด้
เตะขึ้น เพราะยามเมื่อไหร่ก็กระทาเนาะบอกเพราะขวบสีขวบ
โดย อืม อือๆ
บ่ย้านเพิ่นบ่ค่อยทาดอก
อือ
เบิดแล้วก็จั่งสิให้อันน้องมาเฮ็ดให้
ๆ โดย
ว่าสิเปลี่ยนอันนั้นอยู่
หือ เปลี่ยนได้เอื้อย
สิเปลี่ยนอันอันนี้นะอัน ตัวหนังสือนี่นะ
โอ
สิเอาแบบนั้น
้ โอ้ เอาแบบใด
เดแบบติดนี่หั่นเออตัวหนังสือคำ
โอ้สีแผ่น แผ่นสีดำให้ตัวหนังสือออกโอ้
เออ สิเอาแบบนั้นมาติด
โดย ๆ
เออ แล้วก็ตอนทาสีหั่น
อืม อัน องค์นี้ อืม
อันนี้ อันนี้ชื่อสอนเพชร
อืม
เราอยู่อเมริกาพุ่นนี่
โดย
ที่แรกเอื้อยสิเอาเบิดหั้นแหละ แล้วเพิ่นละเพิ่นขอก็เลยให้เออ
อยากได้เนาะ
เพิ่นก็เลยให้เพิ่นหมดให้เพิ่นเฮ็ดนำ
อ๋อ อืม
ร่วมบุญนำกัน
โดย ใช้ยังอั่นกองเพลบ่
พู้นแหล้วกองเพลอยู่เทิงพู้นแหละถ่ายบ่ได้แล้ว
โอ้ พู้นเด้ อา พู้นแหล้วขึ้นได้
มีแต่ไอ้ต้นพู้นแหล้วขึ้นไปเอง
พู้นเด้ จักแหล้วอ้ายหงวนเลาขึ้นได้อยู่แล้ว
<laughs>
เลาเป็นผู้ชายเนาะ อา อันนี้เป็นกองเพลที่เพิ่นมามอบถวาย ทางเอื้อยน้อยกับอ้ายหงวน กองเพล
ยังอยากได้อันนั้นอยากทานคองอยู่
คานฆ้อง
เออ
คานฆ้องก็
คองใหญ่ๆหั้นโลดแหละ
อืม
เบิ่งสถานที่เพิ่นสิไว้หม้องใด เบิ่งก่อนแหน่
โป่งใหญ่คือเนี่ย
เออ คองใหญ่ๆน่ะ
นี่อันหัวเจ๊
ว่าบ่อันนี้เราเอาไว้กลางเดิ่นเลย แล้วเฮ็ดอันนั้นหลังคาให้เพิ่นเลยหั้นน่ะ
อ๋อ โอ้ แบบใหญ่เวลาคนมาแล้วเพิ่นลูบบ่
เออ เออ
คือในอันธาตุโพน
อ๋อ
เออ แบบนั้นแหละ
อือ ๆ ๆ อืม ได้มาเฮ็ดมาสร้างไว้ได้มาเบิ่งก็ภูมิใจอะเนาะเอื้อยเนาะ
เออ อย่าว่าเด้อบุญอันใดบ่ฮอดหั้น เราบ่ทันหมู่ดอก
อืม
อันนี้ก็แม่อิหยังมาทางเบ้าเตียงยอดช่อฟ้า
อืม อันที่เพิ่นเอาขึ้นเทิงแม่นบ่
เออ
โอ้ อ๋อยอดช่อฟ้า
แต่เอื้อยก็ยังบ่ บ่ได้ทันนะ
อ๋อ
ยอด
อือ ๆ ๆ
สอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดยอด
หกเจ็ดยอด
เจ็ดยอด สิบห้า สิบห้า สิบเจ็ด
อันนี้บ่แม่นเพิ่นเอาขึ้นนี่ก็แต่คราวบ่ทันมีผู้เฮ็ดช่อง
สิบเก้า
YouTube ว่าจัก
เออ เอาขึ้นแต่พุ่นแหละ
ยอดช่อฟ้านี่
แต่อยู่
เนาะ
ใส่ไม้อีกติ
ก็ ฮะ
เพิ่นใส่ไม้อีกแม่นบ่
แต่
ใส่ใหม่อีกบ่
ตัวเก่าตะกี้ฟ้าผ่าเด้
โอ้
เออ
ฟ้าผ่าแล้วเพิ่นเอาใส่ใหม่อีกบัดนี้นะ
ฟ้าผ่าลงมาแล้วเพิ่นใส่ไม้
อ๋อบัด
ของอยู่ออสเตรเลียมีคำนะ
อ๋อ
คำหมดได้อยู่เทิงค่ะ
อา
แต่ว่าอยู่พี้บ่รู้จักเพิ่นใช้บ่หรือบ่ใช้ แต่อยู่พุ่นแม่นคำ
มีชื่อเขาเดียวมีป้าเนี่ยชื่อเขา
เห็นบ่ เห็นบ่
อืม
ฟากบ่
ป้านั่นเป็นตัวลาว
อ๋อ อยู่ฟากนั้นซื่อ เดี๋ยวขึ้นไกลก็เห็นบ่
แม่แม่งอน
อืม
แม่แม่น้อยของงอนวรบุตร
อืม อืม
มื้อเพิ่นแห่กลองเข้ามาหั้น อั่น ฝนหั้น อั่น ตก ตกแล้วบัดนี้เพิ่นอยากได้เก้าโมงเก้า เก้านาทีบ่อิหยังนี่แหละเพิ่นว่า บ่ได้บัดกลองมาฮอดสิบเอ็ดโมง
อืม เลยบ่ตรงเวลา
ฝนหยุดฝนตกเออ
เออ เออ บ่ตรงเวลา เลยว่า เออ อย่าแหละ แห่กลองแล้วปึ๊บ มันเนาะเอาขึ้นหอแจกแล้วปั๊บ
ตก
ฝนเอ้อลงมาเลย
เออ
เพื่อเอารถตัวนี้มันยกขึ้น
เห็นเพิ่นเอารถเครนมายกขึ้นในมื้อนั้น
ขึ้นมายก
อืม คักแล้วพู้ ปีนไปเบิ่งแหน่ลูกเอ้ยพู้
สูงก็ ขึ้น
ได้แต่มาลำแหล้วขึ้นบ่เจ้าขึ้นเบิ่งบ่
ขึ้นไปเบิ่งว่า
อย่าว่าจะขึ้นถ่ายรูปกับหลานชาย เราขึ้นบ่ได้แล้วเราแม่หญิงเพิ่นบ่ให้ขึ้นเดะหอกอกับสิมเนาะแม่หญิงนี่ขึ้นบ่ได้
บ่ขึ้นดอกเออบ่ขึ้นดอกเออ เออ
อือ
แต่ตอนเพิ่นบ่ทันมอบมันขึ้นได้อยู่
อืม วันนี้เพิ่นบ่แล้วเนาะ
อืม
ไปย่างไปเบิ่งเลาะไปทางพู้นนำบ่
แต่พญานาคนี่ก็ยังบ่ทันเพิ่น
อันนี้หวะ
เออ
อ๋อ
พญานาคนี่หั้น เอื้อยหั้นเข้าไปทางเบ้าเตียงนะ เข้าไปทางเบ้าเตียง
อืม
เข้าไปปึ๊บว่ายังโตหนึ่งปึ๊บ เข้าไปว่ามีคนเอาแล้ว อันนี้คือกัน
อื
ธรณี
ทัน
ม
นี่นะ
แต่กอง
เออ
อือ ๆ ๆ
ก็เลยว่าก็กองเพลนี่มีผู้เอาแล้วบ่ บ่กองเพลน่ะเอาก่อน
อื
เอาก่อนแล้วจังมา
ม
สิมาเอาพญานาค
อืม
ก็บ่ทัน
ไปเบิ่งยาพ่อเพิ่นสร้างได้
บ่
ได้เงินเลาก็สร้างเลาก็นะ
เออ
อืม บัดนี้ ปีนี้บ่ได้สร้างซ้ำเลาว่าปีกายนี่
อืม
เงินปกติเพิ่น เพิ่นก็สิเอาเงินที่ว่า อั่น เข้าเดือนสามเด้เอื้อย
เออ
คนลงมาบัดนี้เด้ เพิ่นเอาเข้าจำนวนนั้นน่ะไปเฮ็ดทาง ยาพ่อเลยบ่ได้มาเฮ็ดซะตัวนี้นะ
เออ เออ
<chuckles>
เรือนครัวบ่
บ่เพิ่นสิเฮ็ดกุฏิหลังใหม่คือว่าซี้แหละ บ่แม่นดอกเรือนครัวน่ะ พี้น่ะเพิ่นเฮ็ดเรือนครัว
เรือนครัวเพิ่นอยู่พี้ล่ะเด้
พู้ เรือนครัวอยู่พี้ อันนี้เฮ็ดกุฏิเลาเว้าอยู่กุฏิหลังใหม่ แล้วว่าได้ก็สิมาใช้เทื่อละน้อยเลาว่า
อืม
กวนเอาได้เงินมาเทไปเองนะไอ้นี่
เออ
ยาพ่อเพิ่นเฮ็ดเองกับจัวน้อยนี่บ่ได้จ้าง นี่เด้เพิ่นตั้งนี่ นะ
อยู่ไส
พู้นโทรศัพท์อยู่เรือนเขานี่เด้ เพิ่นก็เฮ็ดเองเพิ่นนี่ได้ส่ำใดก็เฮ็ดเทื่อละน้อยลาวว่า
อืมเพิ่นสิเฮ็ดจักห้องนี่
บ่รู้ ได้บอกเลาก็
เพิ่นสิได้สามห้องหั้นแหละ
เออ อืมบัดนี้เงินมัน ไปเฮ็ดพู้น <coughs> พ่อก็เลยโจะก่อนลาวว่า
อืม อันนี้ก็มาทางเบ้าเบ้าเสียงบ่คือเบ้าจัน
บ่อันนี้บ่
อืม มาทาง
เบิ่งเด้เบิ่งชื่อจักดอก
จากอเมริกา
แม่คำตุย
เออแม่นแล้วมาทางเบ้าจัน
เด้บ่าวจัน
อืม
อืม อ่า
เบ้าจัน Channel
ต้นโพนี่คักอีหลีเนาะ
บัดแล้วเอื้อยสิอั่นให้เจ้าไปเปลี่ยนอันนี้ให้
เป็นป้ายเนาะมันจั่งคัก
อืม
แบบนี้มันมันคืออยู่ในวัดเนาะ
เออ แม่คำตุ๋ยผู้มาเยี่ยมเราวั่งหนึ่งหั้นเด้เห็นบ่
และ อื ม
มานอนอยู่เรือนเราหั้นเด้
อาๆๆ จักหน่อยก็ฮอดเดือนสามออกใหม่สามค่ำก็
อันนี้
บุญแล้วบุญกองข้าวบุญ
หอแจ้งน่ะเอาไว้แบบนี้ละงาม
อันนั้นแล้วเพิ่นซุ่มได้นี่เพิ่นเว้าว่าอยากเฮ็ดดินอันนี้ก็แต่เราทันได้เกิดเด้อเอื้อยเอ้ยนี่
วะ
เกิดมาเห็นโลดอันนี้
เพิ่นม้างแต่อันน่ะบ่
แต่กี้น่ะเป็นหลังแป้นมันรั่วเพิ่นก็เลยม้างเอาสังกะสี
เป็นไม้
เออ
ใส่บัดนี้แต่กี้น่ะเป็นไม้แป้น
เออ วะ
นี่น่ะแม่น มันเป็นไม้
เพิ่นเพิ่นบ่เอาอันกระเบื้องใส่เนาะเอากระเบื้องใส่แล้วก็แล้ว
อืม กระเบื้องมันผัดบ่จักเราก็ได้มันแพงแล้ววะ
เออ
เพิ่นก็เลยเก็บเงินกันเลยหยังกันนี่ก็ใส่อันนี้ ที่มันสิเป็นไม้แป้น อืม โอ้ นี่เด้กุฏิเพิ่น
ส่ำกันล่ะกับโคกปะหวาย
เห็นบ่
คนละโคงอือ
อืมหากบ่บ่อยากดังนะ
ตายเด้ตายสองปากบ่สามปาก
อืม ห่านตายเลย
ว่า
ตายสองปากบ่พอจั่งบ่ดัง
แล้วได้ยินเพิ่นว่ามันตายสองสามปากนี่แหละ
อื
บ่ค่อยได้ยินทางเหนือเรานะ
ม อือๆ พอจั่งว่าบ่ดังเนาะ
อืม
อือๆ
มันไผเอิ้นเจ้าหั้นน่ะ
ฮะ
บ่แล้วเอิ้นหลานแล้ว
เออ
บ่ไผสิเอิ้นเรา
อืมไอซ้ำเข้าไมค์นี่ล่ะ
อืม โอ้ โอ้
อันนี้ต้นขามนี่
ต้นขามแต่กี้มีหลายต้น ต้นหัวแจกมันก็ได้ อาเด็กน้อยพากันเล่น วันศีลดับวันศีลเพ็งนี่เต็ม
เต็มอยู่นี่แม่นบ่
ได้คนแม่น เพิ่นก็ปูสาดเต็มเบิดแล้วอันนี้น่ะ
เออ
อือ เพิ่นก็ปูสาดเต็มเบิด อือ ฮะห่านเหี่ยอีกแล้วได
เอาอันนี้ก่อน
อืมได้ สงงามนี่
เทศนาคักๆแต่ซั่นเด้
<laughs> อย่าเทศดอกว่าติ อืม
บ่เทศดอกผู้ผู้ใดอยากเทศเป็นแล้วมามาเทศเอา
อืม ยาพ่อเพิ่นบ่อยู่อยู่แต่จัวน้อย ยาพ่อไปเวียกไป ไปธุระ ทางอ้ายเพิ่นกิน
ผู้ใดอันนั้นยาทานใหญ่ว่ะ
สิริวัฒน์ใหญ่เพิ่น
นี่ว่ะ
นี่นี่อันนี้นะเป็นนักเคยเฮา
ว่า
เฮือนตนะเฮือนเฮาเด้
เออ
นักเคยเป็นอ้ายอันแม่ย่าเฮา
เออ
เด้เฮือนแม่ย่าเฮาก็ได้เด้เฮือนปู่
เออ
อืม
อยู่ไกลนี่
อืมเขาไปนาเบิดแล้วยามนี่
เออเพิ่นเฮ็ด
เป็นจั่งใดขึ้นเมือบ่บัดนี้
ไป
ไปซะขึ้นก่อนซะ เออมาเยี่ยมเบิ่งเพิ่นอยากเบิ่งอยากเห็นหากยาพ่อบ่อยู่ซ้ำเนาะเอ้ยเนาะ
อืม เดี๋ยวพ่อบ่อยู่ซ้ำย่าเพิ่นแหละ
อืม บ่ได้ฝากบอกจัวน้อย ว่ามี อ่าผู้ใหญ่ อืมจัวน้อยก็ผู้
เออ
ย่าเพิ่นออกไปเฮาได้รับรู้แล้วเนาะ
เออ เออได้รับรู้ละ
ไปขึ้นเรือนก่อน มา ซอกไซเอ้ย มาแต่เบิ่ง ยาพ่อก็บ่อยู่ ยาพ่อไปแต่งแก้ ยาพ่อบ่อยู่ซักไปแต่งแก้จักไปแต่งน้ำใสแล้วยังกำก็มีสี่ห้าโมงพู้นแหล้วเพิ่นมา แม่น ว้าเบิ่งนี่ยามฝนแฮ่งบ่ได้เป็นตาเอาได้เดินเฮาน่ะ หญ้า
โอ้ยบ่ต้องห่วงแล้วสิตม
หญ้าบ่ขี้ตมน่ะบ่มีหญ้า
ว่า
หญ้าน่ะหลาย อืม
เออได้แล้ว
ยังแต่งพริกพง อ้ายสิกินส้ม ใส่จานจักเทื่อนี่กว่า
จาน
อืมได้แตกเด้
จานใหญ่จานน้อย ปลาแล้วปลาแล้ว
มาเด้อมาเด้อกินบักยมเด้อ
มามามาแม่เละ
มาจักหน่อยจังออกไป
รวดออกไป
อืมจักหน่อยจังออกไป
หากว่าสามโมง อืมอืม
อืม มาก็ มาเล่นมื้อนี้ค่ำเด้มื้อนี้บ่ได้ไปเที่ยวทางใดมาอยู่นี่เด้อมื้อนี้ มาขึ้นมาแต่วัดก็มาต่อจักหน่อยแหละจังออกไป โชคชัยไปบ่ไปกินหมูกระทะน่ะ บ่โชคชัย มาในแม่ผู้มักมักยมหามื้อนั้นก็คือว่า
โกยโกยไป
<laughs> มื้อนั้นเฮ็ดมักยมเขาก็ยม
เออต้มแล้วไปปอกกินแล้ว
จบแล้ววะนี่
อืมต้มแล้ว
ไปขึ้นมาแต่วัดเลยสิออกเมื่อบาดนี้ หาบ้านพักบ้านเช่ากัน อืมเมื่อยบ่เอ้ย เมื่อยบ่
เมื่อยเมื่อยละ
เมื่อยเมื่อยไปอะ
เมื่อยไป
บ่ได้แม่นมาเที่ยวเด้นี่
เออ
มานั่งอยู่นี่ ง่ายไปได้เราสิเมื่อยแฮงเมื่อยแฮงบ่เจ้า
อ่าเครื่องกินยิ้มลาย
กินอิ่มหลาย อืม มาแต่ ไปโชคชัยสบายดีป้าลุงกันลูกป้าลุงสิเมื่อแล้วนี่
สบายดีก่อน
ไปไปลงมาลงมา
ป้าสิเมื่อป้าเลยได้นี่เพื่อสิเห็นนะไอ้
ลงมา ไปมา
สู้ๆมากอดก่อน
ลงลงจับดี มาไปเลย
กอดก่อนหยิบน้ำก่อน
กอดแม่ป้ากอดแม่ป้าเร็ว
เออ
กอดป้า
เออป้าเมื่อป้าแล้วได้บัดนี้น่ะ
เออ
อืมเพื่อสิเห็นป้าอีกจากปีบัดนี้
อ่ะอ่ะ อ่ะสบายดีแม่ป้าก่อน
หือ
สบายดีเด้อ สบายดีแม่ป้าพอลุงได้ชาวผู้พอลุงไปเลย
เออสบายดีลูก
ผู้ไปแล้วไปสบายดีพอลุงไหม
สู้ๆไว้ สู้ๆบ๊ายบาย
แน่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเมื่อส่งก่อนเด้อบัดนี้แล้วบ่แรงแม่มาเอาโชคชัยเด้อ
บ๊ายบาย ไปน้ำพ่อดิ
พ่อก็สิไปทางใดทางนาบ่
ออกไปหน้าก่อน
อืม
สูงเลย
ลูกใส่ไปน้ำ
เอาเอาขอบมกขอบใจทั้งเอื้อยเลี้ยงอัน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเออ
ใจเด้อ
ปลาแซลมอนน้องมื้อนี้
เออบ่เป็นหยังอยู่ดีมีแฮง
อืม
เจอกันใหม่อีก
เลยไป
อยู่ดีมีแห้ง
เอออยู่ดีมีแฮงแล้วปีหน้ามาใหม่
คน
<laughs> ปีหน้ามาใหม่ได้ยันลาบมาแล้วเฮาว่ะ
เออ เอา บ่ลาบดอก
เลยไป
ยังมาเที่ยวแบบนี้ไงหั่นน่ะ
แรกเมื่อยนะบ่ได้นอนบ่ได้พัก
เมือง บ่เมืองเมืองอันนั้นมันละอันนั้นโพดละ
โอ้ทางอ้ายเพิ่น อืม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 ไป
เมืองเจริญมันเจริญหลายคนละมันเห็นหลายละ
มาอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะเอ้ย
เออ
ไปพี่น้องเอ้ยไปส่งอยู่บ้านพักเดี๋ยวบ่แลงไปหากินข้าวเฮาก็ได้กลับบ้านกลับซองก่อนอ่าขอบมกขอบใจทางเอื้อยเพิ่น ที่มา
ไปก่อนเด้อบัดนี้
ไป ได้สิมาเอาเด้อ เออไปส่งก้อนเครื่องหลายอันนั่งบ่เบิดกัน ไปป่านนี้ ย่านนั้นย่านนั้นเพิ่นนั้นแห้งเมื่อยแล้วเร่งแห้งๆนี่ล่ะ ไปพี่น้องเอ้ยบาทนี้เมื่อส่งก่อนบาทนี้พูดแหละ
ข้างเมืองเก่าอ่ะ
เอา นะสิไปส่งอยู่บ้านพักเซโนก่อนพักอยู่บ่อนเก่าบ่เอ้ยหรือบ่อนใหม่
มันเก้าหั่นล่ะ
บ่อนเก่าบ่
เก่า
ก็บิดล่ะที่เปลี่ยนห้องเลย
โอ้บ่อนทำอิฐมื้ออิหยังนะ อ่า
โรงแรมตู่ระบิด
แล้วแล้วรอ
โอ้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 
อันตะหน้าเฮือนเป้า
เออเจ้า อืมอยู่ไส
ตะหน้าเฮือนแม่น้องเซอร์เดี๋ยวเราสิเอาอันตัวการ์ตูนให้น้องเซอร์
โอ้โดยโดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปส่งอยู่บ้านพักเลยจังพ่อกันนะขอบมกขอบใจทั้งเอื้อยทั้งอ้ายที่ชื่อของบ่เคยกินก็ได้กิน <laughs> จนชีสมัครคักแค้น
เพิ่นแล้วสิเบิ่งดอกคลิปตัวจะมาคักแค่นั้น
เลยอ่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพ่อกันที่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อน
บัดนี้ผู้นี้ก็กินพร้อมกันก็